ทีนี้มากลับมาที่คุณชูวิทย์ก็คือเมื่อคืนนี้มันเป็นคืนลอยกระทงคุณชูวิทย์เนี่ยนะคะเขาขึ้นหัวข้อบอกว่ากระทงไม่ต้องกระทืบดีกว่า ก็เป็นที่มาของวิวาทะแล้วก็เดือดอย่างที่ ได้เห็นกันนะคะอันนี้ถ้าใครที่ยังไม่เห็น เข้าไปดูในเพจนะคะผู้หญิงคันปากได้เลยค่ะ นะคะถ้าคุณมี Facebook นะคะคุณไปที่ แว่นขยายนะคะแล้วพิมพ์ผู้หญิงคันปากคลิกเข้าไปเลยค่ะที่นั่นก็จะมีวางคลิปเอาไว้ให้นะคะไปดูกัน นะคะเพื่อนๆคะเรื่องของการแฉดิฉันบอกว่าแฉกันเลยค่ะเราไม่ต้องไปกลัวหรอกค่ะเวลาเขาปะทะกันนะคะหญ้าแพรกอย่างเราไม่ได้แหลกลานเพราะนี่เขาเป็นอีกระดับหนึ่งที่ปะทะกัน สิ่งหนึ่งที่เราจะได้ก็คือเราจะได้รู้ข้อมูลเวลาที่คนแฉกันเนี่ยนะคะก็จะเกิดอารมณ์ พอเกิดอารมณ์ก็ออกมาหมดแหละค่ะ โดยเฉพาะคุณชูวิทย์วันนี้อายุเท่าไหร่แล้วไม่มีอะไรต้องเสียแล้วชีวิตเขานะคะ จะขึ้นขึ้นลงลงยังไงก็คือไม่มีอะไรจะต้องเสียแต่คนที่ออกมาปกป้อง หรือมาออกตัวแทนกลุ่มทุนนี้ต่างหากคะที่น่าสงสัยว่าออกมาทำไม ถ้าสิ่งที่คนเหล่านี้ทำเนี่ยนะคะที่บอกว่าเป็นกลุ่มทุนสีเทาเนี่ย ถ้าไม่ได้ทำผิดกฎหมายเนี่ยมันไม่มีความจำเป็นอะไรเลยที่คุณสันธนะจะต้องมาออกตัวแทน กฎหมายโดยเฉพาะการที่เราจะใช้กฎหมายกับคนต่างชาติมันละเอียดอ่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาไม่ใช่ควายล่ะเขารู้ นะคะถ้าไม่ผิดจริงๆเขาไม่ทำล่ะเพราะมันกระทบกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ และเรื่องนี้ที่ฉันบอกว่ามันมีการประสานงานกันเชิงลึกเชิงลับกันมานานแล้วระหว่างสองประเทศเนี่ยเขาไม่มีทางแล้วค่ะที่จะอยู่ดีๆจะใช้อำนาจบาตรใหญ่ไปจัดการกับคนต่างชาติมันต้องทำจริง และการทำจริงนี้นะคะเป็นการทำจริงที่แบบว่าข้ามหัวข้ามหูคนไปตั้งกี่ตั้งเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นออกมานะออกตัวแทนเนี่ยนะไม่ใช่ว่าตัวเองเนี่ยจะไม่รู้ นะคะว่ากำลังเล่นอยู่กับอะไรแต่ตัวเองก็ต้องออกมาว่าวันนี้ตัวเองก็ต้องการสร้าง นึกออกไหมคะคือมันไม่มีอะไรให้คุณทำได้แล้วอะนะคุณมาอยู่ในจุดถึงตรงที่ว่าไม่คือไม่มีอะไรจะเสียก็คือแลกได้หมด ดังนั้นดิฉันบอกว่าลำพังตัวสันธนะดิฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะออกและออกหน้าทำไมมันไม่เกี่ยวกับเขาเลย นะแต่ที่ออกหน้าตรงนี้ก็เพราะว่าตัวเองก็พอที่จะมีข้อมูลอะไรเล็กๆน้อยๆเพื่อดิสเครดิตชูวิทย์ หรือหาวิธีตามวิถีของตัวเองที่ทำมาตลอดที่เขาบอกว่าเดินจนรองเท้าสึกก็ไม่ได้สวยก็คือหมายความว่าตัวเองไม่ได้มีเขาเรียกอะไรนะฮะไม่ได้มี power ไม่ได้มี ราคาอะไร แต่ที่ออกมาครั้งนี้คืออะไรคะถ้าทำสำเร็จก็ได้ราคาแน่นอน ทำไม่สำเร็จก็ได้ชื่อเสียงค่ะนะคะมีคนรู้จักออกข่าวทุกวัน นะออกทีวีวันหนึ่งไม่รู้กี่รอบอันนี้ก็คือคุ้มแล้วนะคะไม่ต้องใช้เงินสักบาท แต่ว่าในขณะเดียวกันนะคะการที่เขาทำอย่างนี้ฉันเชื่อว่าตัวสันธนะเองก็มีแบ็คค่ะ ทำเพื่อนาย ทำเพื่ออะไรนะคะนายคนนั้นเป็นใครและทำไมถึงออกหน้ามาแบบนี้ทั้งๆ ทที่รู้อยู่แล้วว่าออกมาก็จะต้องโดนสังคมเนี่ยนะด่า เบี่ยงเบนประเด็นไปเป็นทะเลาะกันเบี่ยงเบนประเด็นไปท้าชกท้าต่อยท้าตีท้าต่อยกันจบข่าว ที่นี่ประเทศไทยค่ะ อ่ะ เพื่อนๆคะวันนี้ก็เรื่องนี้ต้องดูกันต่อไป และดิฉันอยากจะบอกว่านะคะเรื่องนี้มีการเมืองมาเกี่ยวแน่นอนค่ะ ต่ำๆก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใกล้เลือกตั้งแล้วอะไรๆก็ต้องเอาให้ให้ได้ อะไรๆก็ต้องมาหมดจำได้ไหมคะว่าคุณชูวิทย์เคยพูดบอกว่ามันเป็นแป้ง ในขณะเดียวกันนี่นะฮะก็มีรัฐอดีตรัฐมนตรีคนหนึ่งบินไปดูไบ ในขณะเดียวกันนี่ก็มีกระแสว่าธรรมนัสอาจกลับเพื่อไทยหรือไม่ก็กลับไปพปชรเมื่อพปชรไม่มีบิ๊กตู่แล้วนะคะก็สามารถที่จะกลับได้เพราะว่าตัวเองเป็นลูกเป็นลูกเป็นน้องของบิ๊กป้อมอยู่แล้วเป็นหลานรักอยู่แล้ว โยงกันให้ดีๆค่ะอ่ะนะคะที่ฉันพูดเยอะไม่ได้นะคะแต่ว่า เสาะร่องให้แล้วนะคะ <laughs> ไปหากันเลยเอง แล้วการที่คุณชูวิทย์ออกมาพูดวันนี้ก็เลยทำให้คนหวนนึกไปถึงเรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้นมาหลายๆปี สิ่งที่คุณชูวิทย์พูดอยู่อย่างหนึ่งก็คือนะคะแม้ผมเนี่ยจะเป็นคือผมไม่ใช่คนดีหรอก แต่เรื่องแบบนี้นะคะผมยอมไม่ได้ กรณีที่จะให้ต่างชาติเข้ามานะคะเช่นบอกว่ามีเอกสารมา เอกสารพวกนี้คือเอกสารในการประมูลรับเหมา ทำไมกลุ่มคนพวกนี้ถึงสามารถที่จะรับเหมา งานของราชการใหญ่ๆได้ ใครเป็นคนทำใครอยู่เบื้องหลังและใครเป็นคนที่นะทำให้เขาได้ประมูลตรงนี้คนพวกนี้นะคะเป็นคนที่มีสตางค์ เป็นกลุ่มคนจีนที่มีเงินแต่ว่าทำธุรกิจที่เรียกว่า อาจจะเอามาบังหน้าเพื่อฟอกเงินในธุรกิจผิดกฎหมายต่างๆเยอะแยะมากมาย ชูวิทย์บอกว่าทำไมพวกนี้เนี่ยซึ่งไม่ใช่คนไทย แต่สามารถที่จะมาประมูลงานของรัฐไทยได้ นะคะที่สำคัญเลยก็คือนะคะเมื่อประมูลได้เสร็จเนี่ย บางคนอาจจะบอกว่าเอาก็ดีแล้วประมูลงานได้เขาก็ทำงานไปหรืออะไรนู่นนั่นแต่เขาสั่งวัสดุหรือเขาใช้สิ่งของอะไรเขาใช้ของประเทศเขานะคะเขาไม่ได้ใช้ของเรา เพราะฉะนั้นมูลค่าความเสียหายพวกนี้เนี่ยนะคือมันเสียยับเสียย่อย เสียแล้วเสียอีกนะคะเสียทรัพย์เสียซ้อนเสียซ่อนเงื่อนขนาดนี้จะเสียทำไมประเทศไทยไม่ได้เป็นเมืองขึ้นของจีนหรือจะคิดว่าวันนี้เราเป็นมณฑลของเขาหรือ และทำไมมีคนที่คิดจะมาปกป้องตรงนี้ต่อให้ เขาจะเคยเป็นอะไรที่ไม่ดีหรือ จะเป็นคนชั่วช้าสารเลวยังไงวันนี้ถือว่าเขาทำความดี นะฮะแล้วดิฉันบอกว่าคนเราก็ต้องดูอดีตไม่ต้องดูอดีตดูปัจจุบัน นะคะสันธนะเองเนี่ยนะคะก็ดิฉันก็จำได้นะคะว่าในครั้งที่มีการไปทลายที่ดอนเมืองเนี่ย ก็เนื่องจากว่ามันเป็นเรื่องของธุรกิจเมจิกสกินหรืออะไรสักอย่างนึงเนี่ยนะคะก็สืบเนื่องไปจนกระทั่งดารงดาราเนี่ยนะคะจะต้องถูกเรียกไปสอบสวนบทบรรดาผู้ที่มารีวิวสินค้าเมจิกสกินก็เป็นธุรกิจที่ทำสินค้าทำอะไรแล้วก็ปรากฏว่าในตอนหลังก็ พูดง่ายๆว่าผิดกฎหมายนะคะไม่ถูกต้องบรรดาพวกดาราพวกนี้ก็ถูกตำรวจนะคะเรียกไปเคลียร์กันหมดนะหลายๆคนก็พูดง่ายๆว่าอาจจะต้องแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าตัวเองนั้นไม่รู้เรื่องด้วยอะไรด้วยนะคะช่วงนั้นวุ่นวายกันมากแล้วก็นำไปสู่การที่มีคนมาร้องเรียนว่าที่ดอนเมืองเนี่ยนะคะมันจะมีเจ้าพ่อที่จะคอยมาดูแลเกิดปัญหาอะไรกันขึ้นมามากมายนะคะก็ตอนนั้นก็คือบิ๊กโจ๊กเนี่ยแหละค่ะนะคะก็ เข้าไปในเข้าไปดูแลเรื่องนี้แล้วก็ มีนายตำรวจอีกท่านหนึ่งก็คือถ้าดิฉันก็จำชื่อท่านไม่ได้กลัวจะเรียกชื่อผิดนะคะ นามสกุล <laughs> ทรงเมตตา ดิฉันขอประทานประทานโทษนะคะ คืออันนี้ไม่ได้เตรียมข้อมูลอะไรมาเลยนะคะเล่าจากที่ได้ยิน เพราะนั้นดิฉันบอกว่าสิ่งที่ชูวิทย์พูดเนี่ยนะคะมันเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติเขากำลังปกป้องผลประโยชน์ของคนไทย และดิฉันบอกว่ากรณีของสันธนะนั้น สันธนะไม่ได้โง่ อยู่ดีๆสันธนะเอาตัวออกมานะเพื่อที่จะมาประกันตัวหรือที่จะมาปกป้องนักธุรกิจเหล่านี้บอกว่าเขาเป็นนักธุรกิจที่ ถูกต้องหรืออะไรหรือเป็นคนทำมาหากินทำไมถึงพูดทำนองเหมือนกับว่าไปกลั่นแกล้งมันไม่ใช่นู่นนี่นั่น ซึ่งเรื่องนี้ต้องบอกว่าชูวิทย์ไม่ได้เป็นคนจับ ชูวิทย์เพียงแต่เอาข้อมูลมาให้ถ้าเกิดว่าทางตำรวจดูแล้วมันเป็นข้อมูลเท็จมันไม่มีหลักฐานเพียงพอที่จะทำเขาไม่ทำหรอกค่ะ เพราะฉะนั้นชูวิทย์จะผิดก็ผิดตรงที่ว่าเสือกนะคะไปเอาข้อมูลให้ตำรวจทำไม ส่วนสันธนะนั้นดิฉันบอกว่าตัวของสันธนะเนี่ยนะคะจะกล้าหาญถึงขนาดที่จะเสนอตัวที่จะมาเคลียร์ให้กลุ่มทุนนะที่เป็นจีนสีเทาพวกนี้หรือ ตัวของสันธนะเองวันนี้นะคะดิฉันบอกว่ามีมีต้นทุนอะไร นะคะที่จะไปทำเรื่องระดับแบบนี้ ดิฉันคิดเองเลยนะคะอันนี้ไม่รู้จะ คิดถูกหรือเปล่า เพื่อนๆคอมเมนต์มาได้นะคะ ดิฉันมีความรู้สึกว่าเรื่องนี้สันธนะเองก็ไม่ได้ทำด้วยตัวเอง อย่าลืมนะคะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องการทุจริตผิดกฎหมายที่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือคนมีสีนะคะเข้าไปเกี่ยวข้อง ถ้าไม่ใช่แล้วทำไมเขาถึงนะคะสามารถที่จะทำได้ขนาดนี้ แล้วล่าสุดเนี่ยบิ๊กโจ๊กพูดออกมาเลยนะคะบอกว่าจะดำเนินคดีจะจัดการเรื่องนี้ให้ถึงที่สุด ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ระดับไหนหรือต่อให้เป็นอดีตรัฐมนตรีก็จะไม่ละเว้นนั่นหมายความว่าสิ่งที่คุณชูวิทย์พูดเนี่ยนะคะมีมูล และทำไมสันธนะถึงกล้าชน สันธนะเองไม่มีอะไรจะเสียค่ะ ดิฉันจะบอกเลยค่ะว่าเรื่องนี้นะคะ สันธนะไม่โง่ถึงขนาดที่แบบว่าจะต้องเอาตัวเองมาการันตีให้กับใคร เพราะว่าเขาไม่ได้มีต้นทุนขนาดนั้น แต่เขาเหมาะนะที่จะเป็นหนังหน้าไฟเป็นหัวหมูทะลวงฟันให้กับใครล่ะ ที่อาจจะเสียผลประโยชน์จากตรงนี้ เพราะว่าถ้าเรื่องสืบสาวราวเรื่องไปไปเจอตอไปเจอตัวใหญ่ๆ หรือนะคะใครๆก็รู้ว่าวงการนี้เนี่ยมันมีเรื่องของส่วยเรื่องของนู่นนี่นั่น ถูกไหมคะคือพัวพันกันหมดถ้าใครที่ตามข่าวจะรู้เลยค่ะว่าเรื่องแบบนี้ในประเทศไทยเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ง่ายๆอยู่แล้วจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้แล้วเกิดขึ้นได้ทุกที่ ที่สำคัญเลยนะคะที่ฉันกำลังจะพูดว่าสันธนะเนี่ยนะคะไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับตรงนี้เลยแล้วอยู่ดีๆโผล่ออกมาทำไม นะคะโผล่ออกมาสิครับเพราะว่าคนที่จะต้องมีส่วนได้ส่วนเสียกับเหตุการณ์ครั้งนี้มันยังไม่ได้เปิดตัว เพราะฉะนั้นการที่จะทำให้ตัวเองต้องรอดจากตรงนี้ได้ต้องดิสเครดิตชูวิทย์ให้ได้ เพื่อให้ดูว่าชูวิทย์เนี่ยทำไปเพราะโกรธแค้นทำไปเพราะว่าโมโหสันธนะที่ไปเอาตำรวจไปค้นไปอะไรโรงแรมของตัวเองนู่นนี่นั่น และทำไมสันธนะต้องมาออกรับแทนทุนจีน คนจีนเหล่านี้สันธนะไม่รู้เหรอคะว่าทำไปมีแต่ถูกด่า รู้ค่ะ แต่สัน